ก็สวัสดีฮะ อันนี้ผม มารีวิว กล่องนี้จะเป็นกล่องเดิมนะฮะ ผม ไม่แน่ใจว่าโฟกัสไหมเป็น T15 ฮะ ไฟ 256K MJE T15 cbr650f ฮะ ผมใส่กล่องอะไร ผมเอากล่องโมเล่น ก็คือ อาจจะดูยากหน่อยนะ ก็ เป็น ไม่เห็นฮะ พยายามให้เห็นว่านี้เป็นกล่องนี้นะ ผมเทเรซินทับ เป็นกล่องที่ เหลือๆใช้เลยฮะ ก็เปลี่ยนใส่แล้วก็ยัดไฟของช่างนัดไปฮะ เห็นแกบอกว่า วัดแรงม้ามาได้ 92 ตัว ก็ ผมยังจะใช้กุญแจเดิมอยู่นะ กุญแจเดิม ผมปิด immo ไป ก็ อันนี้ก็จะลองสตาร์ทดู กล่องใบนี้สามารถใช้ได้เลยโดยที่ มันจะไม่เช็คกุญแจฮะ ก็เปิดกุญแจมาปุ๊บ immo ดับ ปกติ แล้วเปิดปั๊มติ๊กทำงานฮะ ก็บีบไดสตาร์ท ติด ประมาณนั้นนะ ก็ สตาร์ทติดปกติฮะ ทั้งที่ผมเปลี่ยนกล่องไปแล้วนะ โดยธรรมชาติแล้วก็คือถ้าเราเปลี่ยนกล่องใช่ไหม ถ้าเราเปลี่ยนกล่องกุญแจก็ต้องไอ้นี่ด้วยฮะ ก็ต้องมีเรื่องของกุญแจด้วย ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวลองดูหน่อยซิว่า ไฟช่างนัดเป็นอีท่าไหน โหหรือเปลี่ยนยากเหมือนกันเนาะ ยอมรับเลยฮะ ก็สำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องกุญแจแล้วอยากปิด immo ทิ้ง ก็บอกได้นะฮะ ก็ประมาณนั้นครับผม